สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เรามากลับมาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนั่นเองนะครับผมก็คือกล่าวคือตอนนี้อ่า Bitcoin ของเรานะครับผมก็เข้ามาอยู่ในโซนที่อ่าลูกผีลูกคนที่จะเอายังไงกันแน่นะครับผมอ้าวก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็อ่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนของผมเฟียสโนหนึ่งตรงนี้ได้นะครับผมหรือจะสมัครสมาชิกนะครับผม เก้า คริปโต slash join ตรงนี้ได้เลยนะครับผม คิว อาร์ code สามารถสแกนได้เลยนะครับผมไม่ไม่เป็น scam นะไม่เป็น scam โอเคนะอันนี้ผมกรองไว้แล้ว <laughs> นะโอเคก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมเรามาดูกราฟกันเลยดีกว่า กราฟ Bitcoin ในวันนี้นะฮะ ก็ปิดสัปดาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การปิดสัปดาห์ของเขาเนี่ยก็มีการทำหมุดนี่ไงหมุดนะครับผมแล้วก็อ่าไม่เกินช่วงแนวต้านแถวอ่าช่วงแนวรับแถวๆประมาณ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง นั่นเองนะครับผมซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงแนวรับที่แบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงหลายๆเวลานะครับผมแต่ก็มีโซน liquidity ด้วยนะครับผมสำหรับใน time frame day นั่นเองอ่าโอเค time frame day เนี่ยเราจะเห็น liquidity zone นะครับผมก็คือว่าอ่ามันวิ่งมาแล้วมีการหลุดตรงนี้นะครับผมอ่าหลุด pattern ตรงนี้ทำตัวเป็นหลุดนะแต่ว่ากลับเข้ามาอันเนี้ยเขาเรียกว่า liquidity zone นะครับผมนะซึ่งอ่ากลุ่มของพวกเงินทุนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างชอบกันเลยทีเดียวนะครับผมก็คืออ่าทำให้ตลาดส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องลงอ่า short ต่อเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นนั่นเองนะประมาณนี้นะครับผมแล้วมันก็กลับเข้ามาสู่ประมาณห้าสองอ่าห้า ห้าอ่าหกสอง หกสองห้าเออเนี่ยซึ่งหกสองห้าเนี่ยนะครับผมก็เมื่อวันเสาร์เนี่ยที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมมันศุกร์ศุกร์แล้วก็เสาร์ขึ้นมาเนี่ยวันเนี้ยหนึ่งทุ่มเนี่ยช่วงประมาณหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยครับผมก็น่าจะเป็นเวลาที่ได้รุ้นนะครับผมก็คือเงินใหญ่ของอเมริกาก็จะเข้ามาเล่นตรงนี้นะครับผมเอาละมาสังเกตเลยนะได้นะครับผมตรงนี้ก็คือว่ามีการ time frame สี่ชั่วโมงแล้วกัน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการไหลของโมเมนตัมนะครับผมจาก bearish นะผมขึ้นมาเป็น bullish นั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยตรงนี้นะผมสอง สองเมตรตรงนี้เข้าใกล้ศูนย์ก็แปลว่าอะไรแปลว่าตรงเนี้ยมันคือสัญญาณ long นั่นเองนะผมก็วิ่งขึ้นไปตูมตอนนี้ก็ขึ้นมาเหนือเหนือพ้นน้ำแล้วนะครับผมก็คือ อี เอ็ม เอ สองร้อยซึ่งตอนนี้ อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยเราต้องยืนให้ได้ตอนนี้มันกำลังจะยืนอยู่ขยายใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ขยายใหญ่ๆตอนนี้ Bitcoin เนี่ยพยายามที่จะยืนให้ได้นะแต่ตอนนี้ยังยืนไม่ได้นะผมต้องปิดอีกหนึ่งวันหรือมันวิ่งไปสุดแล้วก็สักประมาณ สองสาม วันเนี่ยเราก็จะเห็นว่า อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยรับอยู่หรือเปล่านะครับผมดูสถานการณ์ของ Bitcoin นะครับผมดูสถานการณ์ของ ยู เอส ดี ที นะครับผม Dominant ตรงนี้นะครับผมเราก็จะเห็นว่าถ้า time frame หนึ่งวันเนี่ยเราจะเห็นว่า สองสาม วันที่ผ่านมามันชนนี่เลยนะครับผมแนวต้านใหญ่ๆเลยนะผมที่เป็น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะนั่นเองซึ่งจะเป็นการ กลับด้านของ Bitcoin นะครับผมนี่เห็นป่ะตรงนี้ก็คือมีมีแนวแดงต่อเนื่องซึ่งแนวแดงต่อเนื่องตรงนี้นะผมก็มองได้ว่าเอ๊ะมันจะลงต่อหรือเปล่านะผมตอนนี้มันมีสัญญาณของ Divergence นั่นเองนะครับผมในนี้ Divergence ถ้าเกิดว่ามองให้เป็น Divergence นะครับผมนี่อ่ะอันนี้มันขึ้นมาเล็กน้อยหรืออ่าเขาเรียกว่า weak divergence นะครับผมเนี่ยตรงนี้ weak divergence มีการพักตัวนิดนึงแล้วก็ร่วงใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยมีโมเมนตัมที่อ่าอ่อนกำลังลงนะครับผมก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นของคริปโตนะครับผมแล้วก็อ่อนค่าลงของดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผมวันก่อนนะครับผมวันนู่นเลยเมื่อวานเลยอ่าเอาเอาตรงๆเลยเมื่อวานนะครับผมเออผมเปิด long เจ้าตัวของเนียไว้นั่นเองนะฮะเมื่อวันซืนเนี่ยแท่งนี้เลยนะฮะก็แบบมันจะไปไหนไม่ไปสักทีเสร็จสักพักหนึ่งตอนช่วงบ่ายๆมืดๆนะครับผมมีการพุ่งขึ้นมาเนี่ยช่วงเนี้ย เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ คือแบบ ผมเล่นคูณสิบไว้ก็จะได้กำไรสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะก็คือแบบ <laughs> สู้อะไรไม่สู้รู้งี้ดีกว่านะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าดู time frame ใหญ่ๆเลยนะครับผมเดิม time frame สักประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็น pattern ของมันนะครับผมนี่เห็นอะไรยัง เห็นอะไรยังนี่ตอนเนี้ยเราจะเห็นแนวต้านแนวต้านใหญ่ๆอยู่นะครับตรงนี้อ่านี่ตรงนี้ปึ้งไปใช่ไหมอันเนี้ย จะเรียกว่า neckline แน่นอนนะครับผมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือนี่เลยปึ๊บปึ๊บ ปืดนี่ลงมาแล้วก็ปึ๊บตรงนี้เป็น head and shoulder แบบกลับหัวนั่นเองนะครับผม เห็นอะไรยังเห็นอะไรยังนี่ head and shoulder แบบกลับหัวของเจ้าตัวของเนียมันมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วนะครับผมแล้วเป็นรูปแบบอุดมคติด้วยซ้ำไป นี่เห็นไหมนี่ถ้าเกิดว่าเราวัดตรงนี้มานะผมเอาพุ่งขึ้นนะถ้าเกิดว่าหลุดจาก neckline ขึ้นมานะผมก็จะมีโอกาสได้ถึง สิบจุดห้า ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับผมนี่คือ เนี่ยนั่นเองอ่ะโอเคต่อไปอีกตัวหนึ่ง เอ จี ไอ ซี นะครับผม เอ จี ไอ ซี เนี่ยก็ <laughs> รูปร่างหน้าตาเหมือน Bitcoin เลยนะครับผม Bitcoin คือตอนแรกเนี่ยแม่งเหมือนกับแบบ หัวตรงนี้ใช่ป่ะลงมา test ตรงนี้ขึ้นมาอ่ะโอเคสิ่งที่ เจ้าตัว เอ จี ไอ ซี เนี่ยจะต้องทำนะครับผมก็คือเบรกแนวต้านช่วงประมาณสักอ่าหนึ่งหนึ่งดอลนิดๆนะฮะหนึ่งดอลนิดๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย เขามีสองหัวใช่ไหมลงมาตรงนี้ เป็นรูป W นะ นี่ Double bottom ด้วย แล้วไอ้ตรง double bottom ตรงนี้นะผม ถ้าเราวัดฟิโบนัชชีไปอ่าเฉียไม่ใช่ตรงนี้ เอาไอ้นี่นี่นี่ Fibo ที่เป็น retracement นะครับผมเลิกขึ้นไปตรงนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาเข้ามาในสู่ของ golden ratio นั่นเองเนี่ยครับผม ซึ่งลงมาปุ๊บเด้งหนึ่งขึ้นสองอ่ะเด้งอีกหนึ่งอ่ะสองอ่ะโอเค ก็เป็นสัญญาณที่ว่า เอ้ยใครที่รับแถวๆประมาณสักช่วงเนี้ยเมื่อวานเนี่ย ก็น่าจะยิ้มยิ้มกันบ้างนะครับผม แต่ว่าถ้าจะรออีกหน่อยนะผมรออีกหน่อยแบบ time frame day เลยใช่ไหมนี่เลยนะฮะ ต้องผ่านพ้นช่วงอ่าประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ขึ้นไปนะครับผมเนี่ยแท่งนี้จะต้องปิดเขียวแบบเอ่อแบบอย่างนี้เลยนะแบบเนี่ยแท่งใหญ่ ๆ ตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการ confirm ว่าเออเนี่ยมันกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผม โอเค งั้นอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม วันนี้เราก็เดี๋ยวจะได้ดูกำไรกันนั่นเองนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆขอได้กำไรด้วยนะจ๊ะ